จากการสำรวจในปี 2564 พบว่า ประเทศไทยมีคนที่ว่างงานเกือบ 900,000 คน และคนที่ยังไม่มีบ้านกว่า 5 ล้านคน จากตัวเลขดังกล่าวนำไปสู่การสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการพัฒนาโครงการบ้านให้เป็นมากกว่าที่อยู่อาศัย บ้านและอาชีพจะต้องมาพร้อมกัน
บ้านเคหะสุขประชานะครับ จากการเปิดโครงการไปได้รับการตอบรับเป็นจำนวนมากนะครับผมก็จะเร่งรัดในเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลต้องการให้คนนั้นมีที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ บ้านเคหะสุขประชาก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพมหานครก็ให้ทำแผนงานโครงการไปทุกจังหวัดนะครับ ทั่วประเทศ
บริษัทเคหะสุขประชา จำกัด มหาชน ภายใต้แนวคิดของการสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้คนไทย โดยภารกิจหลักที่สำคัญคือ การสร้างที่อยู่อาศัยให้กับกลุ่มเปราะบาง ตลอดจนกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ได้มีโอกาสมีบ้าน มีอาชีพ มีรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย กระตุ้นและช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศ ผ่านทางโครงการต่างๆของบริษัท ไม่ว่าจะเป็น โครงการบ้านเช่าพร้อมอาชีพ โครงการเคหะเกษตรยั่งยืน โครงการเคหะลองสเตย์ และอีกหลายโครงการ โดยที่เราได้รับความร่วมมือจากบริษัทพันธมิตร เข้ามาช่วยผนึกกำลังสร้างบ้านเช่าพร้อมอาชีพ อย่างมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็น การเคหะแห่งชาติ บริษัทออมสุขวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด บริษัทวินโดว์เอเชียจำกัดมหาชน บริษัทไทยจัดการลองสเตย์จำกัด บริษัท Facility Management จำกัด บริษัทมหาจักรอิเล็กทริกประเทศไทยจำกัด บริษัท Advanced Material Corporation จำกัด จากความร่วมมือทั้งหมดนี้ เราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของประเทศไทย กับเป้าหมาย บ้านเช่าพร้อมอาชีพ 100,000 หน่วยภายในเวลา 5 ปี นอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญกับผู้อยู่อาศัยทุกคน ด้วยการออกแบบดีไซน์ให้ทันสมัย ตอบโจทย์การใช้งานเพื่อให้ผู้ที่มีรายได้น้อยและกลุ่มเปราะบางให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มคนพิการ กลุ่มคนโสด กลุ่มครอบครัวใหม่ ครอบครัวขยาย เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงโอกาสในการมีบ้าน บ้านที่มีความมั่นคง มีคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดี และในด้านของอาชีพ ทางบริษัทเคหะสุขประชา จำกัด มหาชน ได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาเศรษฐกิจสุขประชา Department of Economic Employment and Training หรือ DEEP ที่ได้เข้ามาดูแลสร้างความมั่นคงด้านอาชีพด้วยการติดอาวุธทางปัญญา เพิ่มทักษะความรู้ที่หลากหลาย และสร้างทางเลือกในการประกอบอาชีพที่สำคัญทั้ง 6 ด้าน ได้แก่ เกษตรอินทรีย์ ปศุสัตว์ อาชีพบริการ ตลาด อุตสาหกรรมขนาดเล็ก และศูนย์การค้าปลีกค้าส่งให้กับผู้อยู่อาศัยในโครงการ เพื่อให้ผู้ที่มีรายได้น้อยและกลุ่มเปราะบาง เข้าถึงโอกาสในการมีบ้าน ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม มีอาชีพ มีรายได้มากกว่ารายจ่าย มีเงินเหลือเก็บออมไว้เพื่อลูกหลาน ได้มีคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดี มีความสุขที่ยั่งยืน บ้านที่จะสร้างมิติการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญให้คนไทย บ้านที่จะทำให้เกิดความเท่าเทียมกันในสังคม บ้านที่จะมาพร้อมการพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตควบคู่กันไป บ้านที่จะให้ความมั่นคงในชีวิต และทั้งหมดนี้คือ บ้านในความหมายของพวกเรา
ค่ะและจากวิดีทัศน์ที่จบลงไปนั้นนะคะคงทำให้ทุกท่านได้เข้าใจความหมาย